เออแม่รู้แม่รู้ อ่าน้องสาวทำอะไรคะ
ขึ้นเรือ
หนูจะไปทำอะไร ดำน้ำไหม ดำน้ำหนูดำน้ำไม่เป็นแต่หนูจะไปดูใช่ไหมคะ อ่า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ
อ่าโอเค let's go
ก็
อืมจัดชุดชูชีพค่ะ เรียบร้อยพร้อมลุยว่ายน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้
<laughs>
หก หกเด็กสอง
นี่นะอุ้มพร้อมไหมคะ Are you ready? เออ่าเตรียมขึ้นเรือแล้วค่ะ ภาพอาจจะสั่นเพราะว่าแม่ลืมไม้กันสั่นมา อ่าขึ้นเรือของ เลิฟอะไรนะ ของที่ไหนอ๋อเลิฟแสมสาร ค่ะโอ้ เตรียมขึ้นเรือแล้วค่ะทุกคน อ้าวขึ้นไปแล้วเด็กน้อย เตรียมตัวเรือออกแล้วค่ะ ครั้งแรกของน้องสาวเออแม่รู้แม่รู้ น้องสาวไม่เคยนั่งใช่ไหม ไม่ต้องร้องแม่รู้แม่กอดอยู่ไม่โอเคเหรอ อายิ้ม อ่ะ เรามาลงเกาะแสมสารก่อนค่ะ ดูมาดูอะไรเอ่ยอ๋อ สาหร่าย นู่นเด็กน้อยอยู่นู่น
อันนี้จะเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะพี่
หนูเจออะไรมั่งคะเจออะไรมั่งคะ
จะไม่มีเต่าพี่เต่าจะอยู่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องขึ้นเรืออีก
เอาไว้กินพวกซีฟู้ด
เห็นเต่าเหรอคะน้องสาเห็นเต่าไหมคะ
พ่อค่ะ
โอเค
หนูจะนั่งไม่ได้หนูจะ
โอ้ยเราต้องขยับไปยังไงเนี่ยไง
ขยับมาค่ะลูก อ่าพร้อมไปอีกหนึ่งเกาะ
หนูจะไป
เดี๋ยวไปเจอกันที่ช่องน้องสานะคะ <laughs> เอ ค่ะ Are you ready? โอ้เย่แต่หน้าหนู หน้าหนูไม่เลยค่ะ ไหนหน้ายิ้มหน่อยค่ะ มองกล้องสิลูก อ่าน้าอุ้มยิ้มหน่อย ดู หนูดูพี่เขาจะทำอะไรใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ <laughs> เย้เรากำลังจอดถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปหัวเรือ โห วิวดีมาก ว้าว
ป่าเขาหันมุมไม่เฉย ถ่ายถ่ายไม่ครบผมไม่กลับหรอก
สวยมากค่ะ มีช่างกล้องอย่างดีค่ะ ใครอยากมาหลังเลยค่ะ ข้างหลัง สนุกมาก อันนี้หนูเตรียมตัวดำน้ำใช่ไหมคะ พร้อมแล้วใช่ไหมอ๋อ
Are you ready?
อ้าว
แต่หนูดำน้ำไม่ได้
เออได้ ลองดูลองดู
เราก็ลอยดิ
ไม่ไม่อ้าวลงเลย เช็คแว่นตัวเองไม่เช็คแว่นใช้ได้เหรอ ค่อยขึ้นมาทำทีหลัง พาลูกไปก่อน อ่ะได้ได้ เห็นไหมพี่ช่วย ให้พี่อุ้มหนูลงก่อนไหม นี่ไงพ่อเกาะไว้ว้าว นี่ไงน้องสาเกาะห่วงยางกับพี่เขาเลยค่ะลูก หนูกลัวเลย สมาชิกของพวกเรา น้องสาหันหน้ามาหน่อยค่ะ นี่ น้ำใสมากทุกคน เออหนูเพลินแล้วนะเห็นไหม ลงไปแล้วค่ะ กล้าแล้วตอนนี้ไม่ร้องแล้ว เต็มเลย เออ ไปถ่ายรวมไป เสียงเจียวจ้าวมาก นี่กล้าพูดแล้วเมื่อกี้ยังร้องไห้แงๆอยู่เลยค่ะ เอายิ้มค่ะ ใครหันกล้องมาทางนี้ก็ยิ้ม เอาไปหันมองกล้องนู้น โอ้ทำไมมันโยกเยอะ อ่า สมาชิกอีกหนึ่งคน เข้าไปเลย <laughs> สมาชิกค่ะ คุณแม่ไม่ยอมลง
โอ้นั่นนะครับสวยเลยครับ
เออ โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย น้องสาวไม่กลัวแล้ว กอบพ่อกลมกลิกเลย ว้าว น้องสายิ้มหน่อยค่ะ เย่ น้องสาเย่หน่อย มองกล้อง มองก ล้อง
เราอยู่ไหนเนี่ย
ว่า ตอนนี้เขากล้าแล้วค่ะ ใส่สโนว์เกิลเลยเป็นไง ไหนน้องสาหันหน้ามาให้ดูหน่อยค่ะ น้องสาหันหน้ามาหาแม่ดูหน่อย หันหน้าหันหน้าหาแม่ก่อน นั่นไง โอ้สุดยอด very good good <laughs> เอาลงค่อยๆลง ค่อยๆให้พี่เขาช่วย โอ้ระวัง กอดพ่อไว้แน่นๆ เออเก่ง นี่ห่วงยางสำหรับเด็กน้อย <laughs> หนูให้ หนูไม่ต้องอมก็ได้ลูก ยังไม่ต้องอมก็ได้ลูก เดี๋ยวครบไม่ครบเหรอ อ่าไปถอยไปถอยไป อย่าใกล้เรือมากเดี๋ยวชน เออ อยู่ใกล้เรือไว้ให้พี่เขาช่วย เอาเอาเอาเออเอาออกก็ได้ค่ะ
พี่มันไม่ได้ต้องการหนู
เออไม่เป็นไรหรอก เอา เกลือแร่ลงมั่ง ไหนขอหน้าหน่อยยิ้มยิ้มแล้วก็ โอเค อ้าว